ความรักอมตะของแม่นาคพระโขนงเชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริง
พี่ขอมั่นนาค ด้วยแหวนดอกหญ้าวงเนี้ย
พรหมลิขิตขีดเส้นให้คนทั้งสองต้องพลัดพรากจากกัน ทิดมากต้องไปรับราชการทหาร ส่วนนางนาค รอคอยอยู่ตามลำพัง จนกระทั่งตายทั้งกลม
ทำไมตัวนาคเย็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ นาค นาคไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
ความรักที่มีต่อทิดมาก ทำให้วิญญาณแม่นาคไม่ยอมไปผุดไปเกิด วิญญาณแม่นาค ปรากฏตัวอยู่ทั่วคุ้งน้ำ ชาวบ้านพบเห็นจนหวาดกลัวไปทั่ว และเรียกขานว่า แม่นาคพระโขนง
ตั้งสติสิคะ